ก็อยู่กับผมสร้างมั่งอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เครื่องจักรที่ใช้ในเรือ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีทุกลำเนาะ บางลำก็มีบางลำก็ไม่มีนะครับ เจ้าตัวนี้เลยเครื่องจักรที่ใช้ภายในเรือนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะ เหตุผลที่เรือเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับ เรือบ้านเราเนาะเขาไม่ใช้กัน เพราะว่า ราคาครับ เห็นว่าเล็กๆอย่างนี้ แต่ราคาเขาไม่เล็กนะ ก็มันแพงครับ พูดง่ายๆคือมันแพง แต่ถ้ามีใช้มันก็มีความสะดวกรวดเร็วอะไรประมาณนั้นนะเกี่ยวกับการปฏิบัติงานบนเรือนะครับของเจ้าหน้าที่หรือคนประจำเรือนั่นเอง เจ้าตัวนี้เครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูง หรือที่เรียกว่า High Pressure นั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยตามบ้านเรือนหรือตามเขาเรียกว่าอะไรร้านคาแคร์เขาก็ใช้เนาะสิ่งที่เรียกว่า High Pressure เนาะแต่มันจะเป็นเครื่องตัวเล็กๆนะฮะราคา 2 3 พัน 4 พัน 5 พัน 10,000ประมาณนั้นแล้วแต่ขนาดแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเนาะแล้วแต่สภาวะความคงทนของการใช้งาน แต่เจ้าตัวนี้ที่เอามาให้ดูเนาะ โอ้ ราคาเขานี่บอแมนหน่อยๆได้ ก็ซื้อรถเก๋งป้ายแดงนะครับ บางยี่ห้อได้เลยนะ คันหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นเงินสดนะ <laughs> โอ้โคตรแพงอะเครื่องนี้ ความพิเศษของมันก็คือสามารถทำแรงดันได้ถึง 300 บาร์นะ เจ้าตัวนี้ แล้วพิเศษสุดๆเลย เจ้าตัวนี้สามารถทำน้ำร้อนได้ด้วย นอกจากจะฉีดน้ำในอุณหภูมิปกติแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้สามารถที่จะฉีดน้ำออกมาเนี่ยจากหัวฉีดเนี่ยเป็นน้ำร้อนได้ด้วย เขามีฮีตเตอร์ในตัวแต่ความจริงมันไม่ใช่ฮีตเตอร์นะครับ มันเป็น boiler นะครับ เป็น boiler ขนาดมินิ ใช้วิธีการจุดน้ำมันดีเซลนะครับ เอาน้ำมันดีเซลนี่เข้าไปเผาในขดลวดนะครับผมทำให้เกิดความร้อนเนาะ เขาสามารถทำความร้อนสูงได้ถึง 150 องศาเลยทีเดียว องศาเซลเซียสนะครับผม หรือองศาซีนั่นเอง เจ้าตัวนี้เหตุผลที่มันแพง <laughs> เหตุผลที่มันแพงนะครับ เรือส่วนใหญ่เขาจะไว้ทำอะไรนะ เรือเขาไว้ บาง เอาไว้ล้างทำความสะอาดนั่นแหละนะครับผมบางงานบางอย่างมันก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าแรงดันเนาะในการทำความสะอาดนะครับผมสามารถที่จะเขาเรียกว่า พ่นนะครับผมพ่นใส่ตัวเรือนะครับที่มันเป็นสนิมได้นะครับ ด้วยแรงดันเข้าถึง 300 บาร์เนี่ยพูดง่ายๆสามารถเคาะสนิมได้นะครับ เพราะว่าเรือบางชนิดบางแบบหรือบางประเภท หรือในพื้นที่บางพื้นที่ที่อยู่ในเรือ มันไม่สามารถที่จะถือค้อนเหล็กเราเนี่ยไปเคาะป๊อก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 ทำ เคาะสนิมทาสีได้นะครับ หรือใช้แปรงลวดที่เรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเราเนี่ยหรือใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ การกระแทกการเคาะได้นะครับผมเพราะว่าการกระแทกการเคาะนะครับผมสนิมเนี่ย ในเรือบางแบบหรือในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดประกายไฟ แน่นอนครับประกายไฟก็ต้องตามมาด้วยอุบัติเหตุร้ายแรงนั่นเองนั่นก็คือเกิดการลุกไหม้เพลิงไหม้ไฟเขาเรียกว่าอะไรเรือระเบิด <laughs> ประมาณนั้นส่วนใหญ่ไอ้ high pressure เนี่ยเขาจะใช้ในเรือเขาเรียกว่าสินค้าขนาดใหญ่เนาะพวก เรือทั่วๆไปก็ใช้นะครับเรือ ตู้คอนเทนเนอร์เรือบรรทุกสินค้าเทกองพวกนี้ครับเขาก็ใช้เนาะเพราะว่าการเคาะสนิมเนี่ยเราถือค้อนไปเนี่ยปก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 อุ้ยกว่าจะได้แต่ละวันเนาะครับกว่าจะได้แต่ละที่นะครับผมวันหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่งานมันช้ามันเสร็จช้านะครับเสียเวลาประมาณนั้นเขาก็เลยแบก high pressure ตัวนี้แหละไปถึงก็พ่นปูดปูดปูดเอาเลยนะครับมันง่ายนะครับแล้วก็สะดวกปลอดภัยนะครับผมประมาณนั้นแหละแต่อันตรายสำหรับคนใช้งาน <laughs> หากใช้งานไม่เป็นเนาะ โดยแรงดันสูงเนี่ยสูงถึง300บาร์เนาะบางครั้งต้องใช้คนถึง2คนนะในการจับปืนหรือจับหัวฉีดมันฮะอย่าง ผมเนี่ยก็เคยใช้เนาะใช้กับหมีคอมมานโดคือน้องชายของผมเองนะใช้ฉีดทำความสะอาดในเรือเนาะตอนเรือเข้าอู่ก็ไอ้เครื่องแบบนี้แหละนะครับแต่เป็นเรือคนละลำเนาะ ก็เขาให้มา ทำความสะอาดเนาะก็บอกใช้ได้เลยช่างผมก็ซัดเลยครับ2คน หมีคอมมานโดเนี่ยเป็นคน ฉีดนะครับผมเนี่ยเป็นคนจับหมีคอมมานโดไว้ขนาดหมีคอมมานโดเนี่ยตัวใหญ่ๆอ้วนๆถึกๆนะครับยัง control แทบจะไม่อยู่เนาะแรงดันมันมหาศาลเลยและอีกอย่างหนึ่งที่เขาใช้นอกจากเคาะสนิมแล้วเนี่ยเขายังใช้ทำความสะอาดสิ่งที่เรียกว่า ระวางสินค้านะครับผมอย่างเรือน้ำมันเรือ เขาเรียกว่าเรือขนวัสดุทั่วไปนั่นแหละนะมันก็มีเศษสินค้าเศษอะไรที่จะตกหล่นเนาะเขาก็ใช้ high pressure ตัวนี้แหละฉีดนะครับโดยเฉพาะ สินค้าที่เรียกว่าสินค้าที่เป็นน้ำมันนะครับผมเขาก็จะแบกถังตัวนี้ไปไม่ได้แบกถังดิเขาลากสายนะฮะสายเขายาวเป็นร้อยๆเมตรเลย บางที่เนี่ยเขาก็ต่อสายได้นะต่อสายลากสายลงไปเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปเช็ดเช็ดถูๆได้เนาะเขาใช้ high pressure ฉีดเพราะว่าสินค้าบางตัวมันเป็นน้ำมันใช่ไหมมันมีความหนืดน้ำมันบางชนิดเนี่ยมันมีความหนืดอย่างพวก น้ำมันปาล์มหรือพวกไขน้ำมันนะครับไขน้ำมันที่เขาเอามาทำสบู่กันนะครับผมเรือเขาก็บรรทุกเนาะและ ไอระเหยของมันก็อาจจะก่อให้เกิดการติดไฟง่ายประมาณนั้นแหละเขาก็จะใช้เจ้าตัวนี้ฉีดนะครับผมแล้วก็เขามีระบบฮีเตอร์เนาะอย่างที่ผมบอกเป็น mini boiler นะครับผม เมื่อเราฉีดน้ำร้อนเนี่ยไปปะทะพวกไขพวกเขาเรียกว่าเศษซากของน้ำมันนะครับผมที่บางอย่างนะที่มันแข็งตัวนะครับมันก็จะเกิดการระเหยเกิดการแบบว่าอ่อนตัวยุ่ยขึ้นมาประมาณนั้นแหละก็ช่วยได้เยอะเลยเจ้าตัวนี้ราคามันแพงเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้กับเรือบ้านเราสักเท่าไหร่ส่วนมากเรือต่างประเทศเขาจะใช้เนาะแล้วก็เรือลำใหญ่ๆนะครับผม ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็เป็นคนซ่อมเนาะ รับมาเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ ก็เจ้าหน้าที่ขนส่งนั่นแหละของเรือเนาะเรือเขาว่าจ้างให้เอามาส่งให้นะครับไม่ใช่ของคนอื่นไกลนะครับของ <laughs> พี่ใหญ่นั่นเอง เอามาวางไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพังอะไรเสียหายอะไรนะครับพอเช้ามาเมื่อเช้านี้โทรมาเลยบอก รื้อให้หน่อยรื้อให้หน่อยเช็คให้หน่อยดิมันเป็นอะไรยังไงยังไงขอด่วนเลยหายไปเจอตัวนี้เนี่ยเร็วๆต้องใช้ประมาณนั้น <laughs> โทรศัพท์กันกิ้งกลางวุ่นวันเลยครับ ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนาะปาด high pressure มันใช้ไฟฟ้าควบคุมใช้ไฟ 380 นะครับผม มันแหมมันก็ใช้ไฟค่อนข้างสูงด้วยเนาะเป็น ผมก็ไม่ค่อยจะกล้าทำเท่าไหร่อะคำสั่งมาก็มากล้าสั่งช่างมั่งใช่ไหมว่าสร้างมั่งก็รู้อยู่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการมั่งการรื้อมาบอกงี้ <laughs> จัดให้ผมก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมรื้อออกมาเป็นซากเลย เป็นชิ้นนะพวกนี้เนี่ยกระจุยกระจายหมดเลย ทีนี้ไปถามอาการเขาบอกมันเป็นยังไง ผมก็รื้อออกมาแหละรื้อออกมาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรแผงวงจรไฟฟ้าอะไรอุปกรณ์ ควบคุมนะครับ ที่อยู่ข้างในเป็นระบบไฟฟ้าเป็นระบบ magnetic เนาะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมก็งงเอ้าให้ผมมาทำอะไรเนี่ยว่างั้น ผมก็สื่อสาร ประสานงานกันไปเขาก็บอกว่า ไฟฟ้าลงกาวเขาว่าไฟฟ้าลงกาวเอ้าไฟฟ้าลงกาวมาถามไฟลงกาวกับช่างยนต์ <laughs> ผมเป็นช่างยนต์นะครับผมไม่ใช่ช่างไฟเอาละสิจะเช็คมันยังไงวะ มัลติมิเตอร์มีนะครับมีก็เคยเช็คอยู่ประมาณนั้นเช็คลงกาวพวก เล็กๆน้อยๆเนาะซ่อมทำเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าก็พอใช้เป็นเนาะแต่ แหมระดับไฟ300เนี่ยผมไม่เคยว่างั้นมอเตอร์ ระดับ มโหฬารมันเช็คกันยังไงวะก็ลองเสี่ยงดูว่างั้นเช็คไปเช็คมาเอ้ามันก็ไม่ลงกาวนี่หว่าจิ้มไปจิ้มมาเอ้า วะ รู้ไหมฮะมันเกิดเพราะอะไร <laughs> เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดู คำสั่งมาเนี่ยบอกว่าให้ผมรื้อผมเช็คนะครับผมก็รื้อก็เช็คกระจายเลยผลสุดท้ายเป็นเพราะไอ้นี่ครับไอ้นี่เขาเรียกว่าปลั๊กเนาะเป็นปลั๊ก power นี่เป็นปลั๊กตัวผู้นะเป็นปลั๊กตัวผู้มันจะมีเดือยมีฟันอยู่เนี่ยฮะมันเกิดจากเจ้าตัวนี้ครับผมมันโดนน้ำหรือโดนความชื้นนี่แหละเนาะเนี่ย มันเลยกระโดดหากันนะครับไฟสองขั้วมันกระโดดหากันมันเลยช็อตว่างั้นโอ้ยหาตั้งนาน ผมก็เลยรายงานไป <laughs> ว่า โอ้ยปลั๊กพี่มันช็อตว่างั้นอย่างงู้นอย่างงี้ลูกพี่ผมก็สั่งเอาไปซื้อมาใส่หน่อยครับผมก็ซื้อมาใส่ซื้อมาทั้งตัวผู้ตัวเมียอะไรประกอบใส่เสร็จเรียบร้อยเลยโอ้ยตาย แหม่บอกว่าสั่งให้ผมรื้อผมก็รื้อเลยแล้วว่าผมไม่ใช่ช่างไฟเนาะรื้อกระจุยกระจายมาร้องอ๋อเลยไอ้เจ้าตัวนี้พัง ได้มาเสียเวลาอีก3 ชั่วโมงนะครับผม3 ชั่วโมงเต็มๆนะครับประกอบไอ้เจ้าตัวนี้เข้าที่ <laughs> โอ้แม่นอมาสั่นเนี่ย บอกสั่งใครไม่สั่งมาสั่งสร้างมากนะครับปลั๊กไฟอันเดียวพังว่างั้นโอ้ย ก็เสร็จสับเรียบร้อยเตรียมตัวส่งงานนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีรถขนส่งมารับเนาะเอาไปส่งไว้ให้ที่เรือเพราะเรือเขาจำเป็นต้องใช้ว่างั้น บางคนอาจจะสงสัยมันเป็น mini boiler ยังไงนะฮะอยู่ผมจะพาไปดูใกล้ๆนะฮะระบบการทำงานของมันใกล้ๆเนาะโอ้เป็นระบบคล้ายๆกึ่งๆ auto เลยตัวนี้มันเป็นสวิตช์ปรับเนาะแต่มันพังนะครับมันพังสวิตช์มันหายก็เป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับ110นะมา max ก็น่าจะประมาณ150เนาะเจ้าตัวนี้ก็เนี่ย pressure ที่ใช้งานนะครับผมสูงสุดเลยได้300 บาร์นะเจ้าตัวนี้เป็นตัวปรับ pressure เอา ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดนะครับปิดเปิด เขาก็สามารถใช้ส่วนผสมหลายอย่างเนาะเนี่ยผมจะพามาดูตัว เขาเรียกว่าถังผสมของเขา เจ้าตัวนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่าดีเซลนะครับเจ้าตัวนี้ดีเซล ตัวนี้ใช้น้ำมันนะครับถังนี้ใช้น้ำมันน้ำมันเจ้าตัวนี้เอาไว้ใช้กับ mini boiler นะครับเจ้าตัวนี้ใช้สำหรับครีมครีมก็คืออะไรครีมทำความสะอาดน้ำยาซันไลอะไรพวกนี้นะครับน้ำยาขจัดคราบก็ใช้เจ้าเติมในช่องนี้ได้นี่ mini boiler เขาอันนี้เป็นปล่องไอเสียนะครับข้างใน ส่องให้เห็นยักไปเอาไข่ขายก่อน เอ้ยไข่ขายอยู่ใส่วะเนาะเอ้ยเห็นละเห็นละเห็นละนี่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 อันนี้โต๊ะทำงานส่วนตัวของสร้างมากนะเนี่ยฮะโอ้ดูดิกิเลสเคขาไปหมดเลยโต๊ะทำงาน เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใกล้ๆนะครับผม ไม่ได้ใกล้ๆแต่ดูข้างในเนาะ เนี่ยครับมันเป็น mini boiler นะครับข้างในเนี่ยไอ้ที่ขดๆเนี่ยเป็นขด เป็นน้ำนะครับเป็นไอ้ท่อเนี่ยเป็นท่อน้ำนะครับข้างในเป็นน้ำเนาะไอ้เจ้าอ่างอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอ่างของ boiler นั่นเองเมื่อทำการเผาไหม้นะครับ boiler มันก็จะ ส่งควันออกมาเนาะขมงเลยทีเดียว มันใช้หัวฉีดครับผมคล้ายๆหัวฉีดเตาเผาทั่วๆไปนั่นแหละเตาเผาในโรงงานเนาะมันก็เป็นเขาเรียก mini boiler เนาะ ก็เป็นเครื่องจักรในเรืออีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญนะครับผมแล้วก็ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย สำหรับบางบริษัท <laughs> บางบริษัทบางที่โดยเฉพาะเรือไทยบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยใช้กันเนาะเพราะว่าราคามันสูงนะครับผมเครื่องหนึ่งเจ้าตัวนี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปครับรถเก๋งบางยี่ห้อ ป้ายแดงคันหนึ่งเลยนะครับผมถอยออกมาจากโชว์รูมได้เลยราคามันแพงมากแต่ในเรือฝรั่งเรือต่างประเทศนะผมถามพี่ๆที่เขาไปทำงานเรือลำใหญ่ๆเรือต่างประเทศเนาะร่วมงานกับฝรั่งมาเขาบอกว่าไอ้เครื่องตัวแค่นี้เขาบอกว่าอุ้ยกระป๋อง ฝรั่งมันใช้อะใหญ่กว่านี้เพราะงั้นจริงๆครับเขาไว้ยิงสนิมเนาะยิงสนิมยิงสนิมไว้ ทำสีตัวเรือนะครับผม เพราะว่าเรือมันใหญ่เนาะมันก็ต้องอาศัยความรวดเร็วแหละเวลาทำงานนะครับผมต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะทำยังไงก็ได้ให้งานเสร็จไวประหยัดเวลาที่สุดเพราะว่าสำหรับเรือแล้วเนี่ยการเดินทางของเรือเนี่ยเวลานะครับผมเป็นสิ่งมีค่ามากๆเลยเนาะยังไงก็ เขาก็พยายามจัดหามาให้แหละประมาณนั้น <laughs> สำหรับเรือ <laughs> อันนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงเติกนะครับผมปกติแล้วผมไม่ค่อยถนัดเนาะงานแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าจัดอยู่ในประเภท เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมันไม่เกี่ยวกับช่างยนต์เนาะมันไม่ตรงสายที่ผมเรียนมานะครับก็อาศัยว่าความรู้เล็กๆน้อยๆเก็บตกไปนะครับ อาศัยว่าเคยเรียนพื้นฐานมาว่างั้น ก็ค่อยๆตรวจเช็คตรวจสอบไปก็ปรากฏว่าโอเคเจอปัญหาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้นะครับลูกค้าเขาก็ happy นะเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งรถมารับเลยประมาณนั้น ก็เตรียมแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมเคลียร์งานแล้วก็ประกอบ test แล้วด้วยใช้งานได้ปกติแม่สุดยอดเลยสร้างมั่งก็ได้ เอามาฝากเอามาดูเอามาให้ชมกันนะครับผมกับอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้ในเรือนะครับผมแค่นี้แล้วเนาะกับสร้างมั่งสวัสดีครับ